กวางผาเนี่ยครับปัจจุบันนะครับ ได้จำแนกออกเป็น หกชนิดนะครับ เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะครับมีการจำแนกใหม่เป็นหกชนิด ของเดิมตอน เวอร์ชัน สองพันแปด ของ ไอ ยู ซี เอ็น นะครับ กำหนดเป็นสี่ชนิดนะครับ ของใหม่ของใหม่ได้แยกย่อยชนิดย่อยออกมาอีกสองนะครับจะเป็นหกชนิด ชนิดแรกนะครับก็ เป็น Himalayan grey goral นะครับ ตัวนี้ก็อยู่จะอยู่ตั้งแต่ อัฟกานิสถานนะครับปากีสถาน จนมาถึงอินเดียนะครับ ตัวที่สองเป็น Himalayan brown goral นะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่อินเดียแล้วก็เนปาลนะครับแล้วก็ ทิเบตนะครับ ตัวที่สามเป็น Long-tail goral นะครับ ตัวนี้จะอยู่บริเวณคาบสมุทรเกาหลีนะครับ แล้วก็ ชายฝั่งตะวันออกของ รัสเซียนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็เป็น Red goral นะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ทาง ภาคเหนือนะครับของ ของพม่านะครับแล้วก็บางส่วนของจีนนะครับ Chinese goral นะครับตัวนี้แต่เดิมของไทยเราก็จัดอยู่ในอยู่ในสปีชีส์นี้นะครับเป็น Chinese goral นะครับ Chinese goral ก็จะอยู่ในประเทศจีนเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็มีรายงานว่าพบใน เวียดนามแล้วก็พม่านะครับตอนบน เอ้ยไม่ใช่พม่านะครับลาวนะครับลาวตอนบน ตัวนี้ก็คือตัวที่พบในประเทศไทยนะครับแล้วพบในประเทศพม่านะครับก็คือ Burmese goral นะครับ Nimorhidus evansi นะครับ ซึ่ง ถ้าถ้าเราจะดูว่าในสัตว์ป่าสงวนเรา จะไม่ใช้ ชื่อสปีชีส์นี้นะครับเนื่องจากว่าเราประกาศตอนนั้นเราประกาศตั้งแต่ สองพัน ห้าร้อยสาม นะครับซึ่งเป็นข้อมูลดั้งเดิม ครับการกระจายพันธุ์ก็อย่างที่ผมได้ได้กล่าวไปแต่แต่ แล้วแต่ละชนิดนะครับ ส่วนมากก็อยู่ตาม เทือกเขาหิมาลัยนะครับ ไล่ตั้งแต่ อัฟกานิสถานลงมาถึงเอเชียนะครับ จุดเริ่มต้นของการเพาะเลี้ยงนะครับ ผมมาอยู่อมก๋อยนะครับ มาปลายปีสามห้าแล้วก็เริ่มทำงานจริงก็ปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับ ก็ มีโจทย์ว่าอนุรักษ์ เพาะขยายพันธุ์สัตว์ป่ามีค่าหายาก ให้มีปริมาณเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือ เพาะขยายพันธุ์สัตว์ป่าซึ่งมี ศักยภาพนะครับที่จะ ส่งเสริมเป็นเศรษฐกิจได้นะครับ ในส่วนภารกิจแรกนะครับเรื่องของ อนุรักษ์ขยายพันธุ์สัตว์ป่ามีค่าหายากเนี่ย ผมก็ คิดว่า สัตว์ที่ตัวที่เหมาะสมก็คือกวางผานะครับเพราะว่า กวางผาเนี่ยค้นพบครั้งแรกก็ที่ดอยม่อนจองอมก๋อยนะครับถือว่า เป็นสัญลักษณ์ของ ดอยม่อนจองเลยก็ว่าได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่ง ผมเผอิญ อาจจะไม่เขาไม่เรียกเผอิญนะครับว่า ผมก็เป็นลูกน้องของพี่สืบนะครับตอนบรรจุครั้งแรกเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับเคยเป็นลูกน้องพี่สืบอยู่ที่อ่างเก็บน้ำบางพระนะครับเป็นเขตทำล่านะครับ ก็อยู่ด้วยกันสักพักหนึ่งนะครับ ผมผมชอบเลี้ยงสัตว์นะครับผมก็เลยย้ายไปอยู่ เขาเขียวนะครับไปเลี้ยงกวางเลี้ยง เลี้ยงเก้งเลี้ยงเหลียงผา พี่สืบ แกก็เข้ากรมไป เป็นอ่าอยู่อยู่เมื่อก่อนเขาเรียกกลุ่มวิชาการ นะครับก็ไปทำงานเรื่องขนย้ายสัตว์ป่านะครับ ย้าย เนื้อทรายที่เกาะกระดาษนะครับ ขนย้ายสัตว์ป่าที่เขื่อนเชี่ยวหลานนะครับ แล้วตอนหลังแกก็ ถึงจะไปอยู่ ห้วยขาแข้งนะครับ จุดเริ่มต้นที่ที่ พอผมเลือกว่าจะเพาะเลี้ยงกวางผานะครับ ก็ตอนนั้น มีกวางผาในกรงเลี้ยงอยู่แล้วนะครับที่ศูนย์เชิงดอย จำนวน เข้าใจว่าประมาณ สี่ถึงห้า ตัวนะครับ ก็จะมีตัวพ่อนะดิ่ง ดิ่งนี้ได้มาจาก เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่ตื่นนะครับ ส่วนตัวเมียที่เป็นแม่พันธุ์ม่อนจองนี่ก็ได้มาจาก สวนสัตว์น่าจะเป็นของ น้ำผึ้งเวชพงศ์นะครับที่เขาเลี้ยงไว้ที่ดอยหล่อนะครับเป็นพ่อแม่พันธุ์ แล้วก็มีลูก สองตัวนะครับ มีซีเกมตัวผู้หนึ่งตัวแล้วก็โมจิเป็นตัวเมียนะครับ ผมก็ไปขอพี่ดมตอนนั้นพี่อุดมจันทร์คำอ้ายนะครับเป็นหัวหน้าผมก็ขอ เอา เอาม่อนจองนะครับกับซีเกมนะครับมาเป็นต้นพันธุ์ ซึ่งตอนเอามาก็ ก็คิดอยู่ว่า จะไปต่อยังไงครับเพราะว่า สองตัวที่เอามาก็เป็นเป็นแม่กับลูกกันนะครับ ถ้าเราผสม ผสมก็ก็จะได้ลูกกันแหละครับแต่ก็คือจะได้ปริมาณแต่ว่าไม่ได้คุณภาพนะครับ ก็เผอิญนะครับโชคดี ก็เลยต้องขออนุญาตแก้ข่าวที่อาจารย์รัตนวัฒน์พูดเมื่อเช้านะครับ ว่าผมส่งคนไปจับ กวางผาดอยมันจองอันนั้นไม่ใช่นะครับ คือ กวางผาดอยมันจองนี้ผมมาได้มาโดยเป็นสัตว์พลัดหลงนะครับ พอดีชาวบ้านแจ้งว่ามีกวางผาพลัดหลงบนดอยมันจองนะครับผมก็เลยส่งเจ้าหน้าที่ไปรับมาครับ <laughs> เราเราไม่ได้จับนะเรารับสัตว์พลัดหลงมาครับ ก็ก็เลยได้ ขวัญไพนะครับเป็นตัวผู้มาจากดอยมันจองตัวหนึ่ง ก็เลยเริ่มได้เริ่มผสมพันธุ์เนี่ยเอามาผสมกับ มันจองนะครับได้ลูกตัวแรกชื่อนางนอนนะครับเป็นตัวผู้ และหลังจากนั้นเราก็ได้สัตว์พลัดหลง ตามวิถีทางผมเพิ่มมาอีกนะครับ ที่แม่ตื่นฮะแม่ตื่นตาก ชื่อกล่องคอง แล้วก็ได้มาจาก ฮอดนะครับชื่อตัวผู้ที่ยางปาน ก็จะเป็นต้นพันธุ์ในช่วงแรกนะครับที่เราเราได้ผสมพันธุ์นะครับ กรงเลี้ยงนะครับกรงเลี้ยงเนี่ยของเราจะ มีอยู่สามสามชนิดนะครับแล้วก็จะมีกรง ห้องคัดแยกอีกหนึ่งนะครับเราจะมี กรงเพาะขยายพันธุ์นะครับ จะเป็นขนาดสามสิบคูณสี่สิบเมตรนะครับ กรงกวางผารุ่น จะใช้ขนาดยี่สิบคูณยี่สิบเมตร แล้วก็กรงเลี้ยงลูก ลูกอ่อนกวางผาก็ใช้ใช้ขนาดหกคูณ สิบห้านะครับ ซึ่งขนาดกรงเนี้ย เ, เราเราได้มาจากการศึกษาพฤติกรรมกวางผานะครับ ในกรงเลี้ยงนะครับ ว่ามันใช้พื้นที่ในกรงเลี้ยง ในแต่ในแต่ละพฤติกรรมเนี่ยใช้พื้นที่ขนาดไหนนะครับเราก็เลย นำมาใช้เป็นตัวกำหนดนะครับขนาดกรง ลักษณะกรงนะครับก็จะเป็นรั้วตะข่ายถักนะครับ เสา คอนกรีตนะครับ ความสูงเนื่องจากกรงเนี่ยมันเป็นกรงมาตรฐานของกรมนะครับความสูงมันก็จะเป็น ร้อยสองร้อยสิบ สอง สองร้อยสิบเซนติเมตรนะครับ ก็คือสองเมตรสิบเซนนั่นเองนะครับ แต่จริงๆแล้วกวางผาเนี่ยขนาดกรงที่สมควรที่จะต้องใช้ก็คือต้องสองเมตรห้าสิบนะครับ เพราะถ้าสองเมตรสิบเนี่ย มันมันกระโดดออกนะฮะกระโดดออกได้สบายเลย อาหารนะครับอาหารกวางผาเนี่ย เอ่อเราใช้อาหารข้นนะครับในภาคเช้า ซึ่งเป็นอาหารวัวเนี่ยครับก็เป็นอาหารวัวที่ใช้ มีทั้งอาหารพ่อแม่พันธุ์อาหารวัวนมอาหาร วัวรุ่นนะครับก็มาใช้กับกวางผาในแต่ช่วงช่วงอายุนะครับ แล้วก็ในภาคบ่ายเราจะให้อาหารหยาบนะครับซึ่ง เราจะเน้นเป็น เป็นผลไม้ป่านะครับเป็นพืชผักพันธุ์ป่านะครับ โดยส่วนมากจะเป็นหญ้านะครับเพราะว่ากวางผาเป็น grazer นะครับกินหญ้าเป็นหลักนะครับ เรื่องเรื่องอาหารนะครับเราก็เคยมีงานวิจัยนะครับ ของอาจารย์ ณัฐพลจงกสิกิจที่อยู่คณะ สัตวศาสตร์มชนะครับ ความต้องการโปรตีนของกวางผาก็จะประมาณ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่แต่ที่เราใช้อาหารวัวนี่มันโปรตีนถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ แต่เราต้องใช้อาหารวัวเพราะว่า หลังจากวิจัยแล้วเราเรามาทำการผลิตเองนะครับ ปรากฏว่า เป็นเรื่องที่ยุ่งยากมากนะครับเรื่องการหาวัตถุดิบ แล้วก็เรื่องการเก็บรักษา แล้วก็ต้นทุนสูงนะครับสูงกว่า ซื้ออาหารวัวนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือที่สำคัญคือ อาหาร concentrate หรืออาหารข้นที่ที่บริษัททำเนี่ย เขามีใส่ความน่ากินลงไปนะครับ ส่วนเราเนี่ยทำไม่ได้ครับเพราะว่า มันต้องใช้ กระบวนการเพิ่มเติมนะครับ ทำให้ กวางผาก็ที่เราอาหารที่เราให้ตามสูตร กวางผาก็ไม่กินนะฮะ กินไม่อร่อยนะครับ ก็เหมือนอาหารลดน้ำหนักเรานะครับอาหารมังสวิรัติเราก็ กินไม่อร่อยเนี่ยสู้หมูกระทะไม่ได้นะครับอร่อยกว่า นี่ครับเป็นอาหารนะครับ มีทั้งอาหาร ข้นนะครับแล้วก็อาหารหยาบ การจัดการผสมพันธุ์ในกรงเลี้ยงนะครับก็เริ่มต้นเราก็ ช่วง ช่วง ปีแรกๆนะครับแล้วก็ ทำเครื่องหมายนะครับโดยจัดการติด ear tag นะครับซึ่งเป็น ear tag ของวัวนะครับ แล้วก็ ทำเพชรดีกรีนะครับหรือ ทำพันธุ์ประวัติสัตว์นะครับ แล้วก็ ทำการจับคู่นะครับเราจับคู่ผสมพันธุ์นะครับเราจะไม่ได้เลี้ยงเป็นฝูงนะครับเพราะกวางผาไม่ได้อยู่เป็นฝูงนะครับแล้วก็ จับคู่ผสมพันธุ์นะครับ อพอ จัดการโดยวิธีนี้ประมาณสัก สามสี่ ปีนะครับแล้วก็ได้อาจารย์ณัฐพลนะครับจงกสิกิจก็ให้โปรแกรมนะครับ Pedigree มา มาใช้ในการจัดการนะครับก็ ไอโปรแกรมนี้มันก็จะคำนวณค่า inbreed นะครับ หรืออัตราเลือดชิดให้เรานะครับแล้วก็ค่าคุณค่าการผสมพันธุ์หรือ บี วี นะครับ breeding value มาให้เรานะครับ ระยะต่อมาเราก็ใช้ โปรแกรมนี้นะครับเป็นเครื่องมือนะครับในการจัดการผสมพันธุ์ กวางผานะครับ หลังจากเราใช้ ear tag มาระยะหนึ่งนะครับก็มีเรื่องไมโครชิปเข้ามามีความนิยมนะครับ ผมก็ เพิ่มการฝังไมโครชิป เข้าไปนะครับ ควบคู่กับการติด ear tag ด้วยครับ พอใช้โปรแกรม Pedigree มาสักระยะหนึ่งนะครับประมาณสักเกือบสิบปีนะครับก็ มี หมอหมอทิพย์นะครับทิติยา มามาพร้อมกับ องค์การสวนสัตว์เนี่ยนะครับของของหมอต้อมพามาก็มามาทำวิจัยนะครับ น่าจะเป็น thesis ป.โทนะครับ มาทำ microsatellite นะครับ ดี เอ็น เอ ให้นะครับ ก็ทำให้รู้ว่า ตัว Pedigree หรือพันประวัติของผมเนี่ยก็มีความคลาดเคลื่อนเนื่องจากว่า หลังจากที่ผมใช้ ear tag ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยแล้วก็มีการฝังไมโครชิปเนี่ยผมก็ กวางผาเนี่ยหลายตัวนะครับก็มีอาการคือหูแหว่งเพราะว่า ear tag เนี่ยเวลาไปติดกับ ลวดตะข่ายนะครับมันก็จะขาดแล้วก็ กวางผาก็จะ หูแหว่งเป็นสัตว์พิการผมก็เลยไม่ชอบใจนะครับรู้สึกไม่ชอบใจก็เลย ยกเลิกไม่ไม่เอาแล้วไม่ติด ear tag นะครับ ก็เวลาจะจับคู่เราก็จะ เราก็จะอ่านจากไมโครชิปนะครับอย่างเดียว ซึ่ง ไมโครการอ่านไมโครชิปมันต้องจับตัวนะครับ เราไม่สามารถที่จะ คือมันไม่มีมันไม่สามารถยิงอ่านระยะไกลได้นะครับต้องจับตัว บางที การจับตัวเนี่ยมัน ในการจัดการของสถานีมันต้อง ใช้หน่วยใช้ ฝ่ายโยธามาช่วยนะครับ บางทีมันก็อาจจะ คือฝ่ายโยธาไม่ว่างฝ่ายผสมพันธุ์ต้องการย้ายตอนนี้ ก็ฝ่ายผสมพันธุ์ก็ใช้ความสามารถตัวเองว่าจำตัวนี้ได้นะครับ ก็เลยเลือกก็เลยมีเกิดมีความผิดพลาดนะครับ พอหมอที่มาทำนะครับก็ก็ทำให้มาตรวจดูกับ ใบพันประวัติของเราก็มีมีหลายตัวที่ผิดพลาดก็เลย ได้โอกาสตอนนั้นนะครับแก้ไขนะครับ หลังจาก หลังจากนั้นนะครับก็เมื่อ สักสามปีผ่านมาน่าจะสองสามปีนะครับก็ อาจารย์เก่งนะครับอาจารย์เก่งอาจารย์คอนสอนนะครับ ก็ได้เข้ามาช่วยผมนะครับในการ ทำนะครับ ตรวจ ดี เอ็น เอ นะครับ โดยวิธีอันนี้อันนี้ วิธีนี้ถ้าอาจารย์ถ้าผมผิดก็อาจารย์คอนสอนช่วยแก้ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าวิธี Microsatellite Genotyping นะครับแล้วก็ เอ็ม ที D-loop Sequencing นี่ครับ ก็จะได้ข้อมูลนะครับเรื่องอัตราเลือดชิดนะครับ ข้อมูลโคโลนีนะครับแล้วก็ relative นะครับ เอามาช่วยผมนะครับในการที่ จัดการวางแผนนะครับจับคู่ผสมพันธุ์ เป้าหมายผมเนี่ย ถ้าอัตราเลือดชิด ของกวางผาในฝูงประชากรในในกรงเลี้ยงที่อมก๋อยถ้าเป็นศูนย์ทุกตัวเนี่ยถือว่า ถือว่าถือประสบความสำเร็จสุดยอดนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็ก็ให้ต่ำกว่าค่าค่ามาตรฐานที่ยอมรับได้ก็ ก็โอเคส่วนเรื่องรายละเอียดลึกซึ้ง เดี๋ยวอาจารย์คอนสอนคงจะให้ความกระจ่างมากกว่านี้นะครับ ครับการแบ่งช่วงชั้นอายุนะครับ ถ้าเป็นกวางผาในธรรมชาติเขาก็จะแบ่งเป็นสามนะครับ ก็คือวัยอ่อนนะครับวัยรุ่นแล้วก็ตัวเต็มวัย แต่ในกรงเลี้ยงเนี่ยเราจะแบ่งแบ่งออกเป็นสี่ช่วงอายุนะครับ ก็คือช่วงแรกเกิด ครับจนถึงสองเดือนนะครับ ก็คือเป็นช่วงที่ยังกินนมนะครับแล้วก็ ติดตามแม่ตลอดอยู่นะครับ แล้วก็ช่วงสองเดือนถึงหกเดือนนะครับ เป็นช่วงวัยอ่อนนะครับช่วงแรกเราเรียกว่าเป็น แรกเกิดหรือทารกช่วงสองเรื่องวัยอ่อนนะครับ ช่วง ช่วงสามก็คือช่วงหกเดือนถึงสองปีนะครับก็เป็นช่วงวัยรุ่นนะครับ และแล้วก็หลังจากสองปีก็คือเป็นตัวโตเต็มวัยนะครับ หลังจากที่เราทำงานมานะครับ จน ประมาณสักสิบกว่าปีนะครับผมก็ ผมก็ดูในใบพันประวัติแล้วว่าค่าอัตราเลือดชิดในกวางผาในประชากรของเราเนี่ย มันมีที่สูงเกินค่ามาตรฐานเนี่ยอยู่ประมาณถึงสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับก็ ก็มีความคิดว่าควรจะต้องมีการปรับปรุงนะครับหากวางผาสายเลือด ใหม่นะครับจากภายนอกเนี่ยในธรรมชาติเข้ามา เข้ามา ผสมข้ามข้ามสายเลือดนะครับเพื่อความเพิ่มความหลากหลายในกลุ่มประชากรในกรงเลี้ยงนะครับ ก็ เริ่มเสนอโครงการนะครับปรับปรุงพันธุ์กวางผาโดยจับ โดยจับกวางผาจากธรรมชาตินะครับ เข้ามาเป็นพ่อแม่พันธุ์เพิ่มเติมนะครับ เสนอใช้เวลา น่าจะเกือบสิบปีนะครับกว่าจะได้รับการอนุมัติ เพราะว่า มันเป็นมันเป็นโครงการใหม่ซึ่ง ซึ่งไม่ค่อยมีไม่เคยมีใครทำน่าจะไม่มีนะ เรื่องการจับสัตว์ป่าในธรรมชาติมาเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ โดยเฉพาะ กวางผาซึ่งเป็นสัตว์ป่าสงวนด้วยแล้วเนี่ย คิดว่า ผู้ใหญ่ในกรมก็คงไม่ไม่กล้าเสี่ยงนะครับ ถ้ามีความผิดพลาดก็ อาจจะอาจจะกระทบกระเทือนต่อตำแหน่งหน้าที่นะครับ ก็เลยก็เลยไม่ได้รับการอนุมัติในช่วงแรกนะครับ แต่ผมก็ได้เพียรพยายามนะครับ หา หาข้อมูลนะครับเพิ่มเติมให้แล้วก็ทำผลงานในพื้นที่นะครับเช่น มีการปล่อยสัตว์เข้าไปในพื้นที่ ให้ให้ทางผู้หลักผู้ใหญ่ได้เห็น จนสุดท้ายก็ได้รับการอนุมัตินะครับให้ให้ดำเนินการโครงการนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ แล้วเราก็เริ่มดำเนินการตามโครงการนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ ที่แรกก็คือ ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอมก๋อยนะครับ ก็ผลการดำเนินงานก็ จับได้หนึ่งตัวนะครับ พอมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ก็ ดำเนินการที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่เหล่าแม่แสะนะครับ ที่นี่ก็จับได้อีกหนึ่งตัวครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับก็ไปดำเนินการที่ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสันปันแดนจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็ไปสำรวจอยู่ ดำเนินจับจับอยู่สาม สามครั้ง สองสามครั้งเนี่ยประมาณนี้ครับ ที่แรกก็เป็นบริเวณด้านหลังของเขตที่ทำการเขต เขาเรียกว่าดอยกองนะดอยกอง ก็ พบร่องรอยนะครับพบร่องรอยพบมูลนะครับ พบโลงศพเลยนะครับโลงศพผีปานเนี่ยอยู่ข้างบนบนเขานะครับ แล้วก็ ไปที่บ้านน้ำจางนะครับ ทางทางไป ถ้ำผมจำชื่อถ้ำไม่ได้นะครับไปทางบ้านน้ำจาง ซึ่งเป็น ซึ่งเป็น เลยไปก็เป็นพม่าของเจ้ายอดศึกนะครับ ก็ที่นี่ก็ เกือบจับได้นะครับจับ ติดตะข่ายแล้วนะครับแต่ว่า ตะข่ายเรามันเตี้ยไปก็เลยหลุดไปนะครับ ก็ ตอนนั้นก็เลยกลับไปที่สถานีไปเตรียมอุปกรณ์ใหม่ จะกลับมาจับใหม่อีกรอบปรากฏว่า ทางเขตรักษาพันธุ์เขามีปัญหาในพื้นที่นะครับ เขาเขาบอกว่าขอเวลาแก้ปัญหาในพื้นที่ก่อน จน หมดปีงบประมาณหกหนึ่งครับก็เลย สัตว์ปันแดนก็เลยจับไม่ได้เลยนะครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับก็ไปที่ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่ตื่นนะครับ ซึ่ง ตอนแรกเนี่ยผมข้อมูลส่วนมากเนี่ยเขาว่าแม่ตื่นตากนี้ไม่ไหวแล้วหมดแล้วจะไม่เหลือแล้ว ปรากฏว่าพอไปจริงๆโอ้ยังมีอยู่ยังมีเยอะนะครับ มีอีกเยอะ ที่เราจับได้ก็คือที่บริเวณผาแดงนะครับ เขาจับได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับ พอปีหก หกสามนะครับปีสุดท้าย ก็ไปจับที่ เชียงดาวนะครับ ที่เชียงดาวนี้ก็ จับได้ทั้งหมดสามตัวนะครับสามตัวเป็นตัวผู้ หนึ่งตัวตัวเมียสองตัวนะครับสรุปแล้วที่เราทำเรื่องจับกวางผาในธรรมชาติมาปรับปรุงนี่ก็ ห้าปีก็ จับได้ทั้งหมดหกตัวนะครับในสี่พื้นที่ อีกห้านาทีครับ เรื่องเรื่องนี้น่าจะเรื่องสุดท้ายนะเรื่องเรื่องการปล่อยนะครับ คือเราหลังจากเราปรับปรุงพันธุ์นะครับ มีทั้งงานทำงานเพาะเลี้ยงนะครับเพาะขยายพันธุ์ จัดการเรื่องพันธุกรรมในกรงเลี้ยงนะครับ แล้วก็ปรับปรุงพันธุ์นะครับ งานงานที่เราทำ อีกงานก็คืองานปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับซึ่งครั้งแรกนะครับครั้งแรกปล่อยที่แม่เราแม่แสะเนี่ย ก็เป็นความร่วมมือระหว่าง กรมอุทยานกับองค์การสวนสัตว์นะครับนำโดยหมอต้อมเนี่ยครับหมอต้อมหมออาร์มนะครับหมออาร์มก็ มาทำทีซี ที่นี่นะครับ ปล่อยแม่เราปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ เก้าตัวนะครับ โดยสมมติฐานว่า เราปล่อยเป็นครอบครัวนะครับครอบครัวละสามตัวคิดว่าจะให้มันทั้งครอบครัวไปสร้างอาณาเขตพื้นที่ ในธรรมชาติปรากฏว่าหลังจากมาติดตามแล้ว ปรากฏว่าตัวที่ปล่อยไปมันมันไปคนละทิศคนละทางมัน มันไม่ได้ไปอย่างที่เราตั้งสมมติฐานเป็นครอบครัวนะครับ พอปีต่อมาเราก็เลยปล่อย เก้าตัวเหมือนกันแต่ว่าแต่แต่ค่าอายุนะครับเป็น เป็น วัยอ่อนนะครับแล้วก็วัยรุ่นแล้วก็ตัวเต็มวัยนะครับ แล้วก็ ปล่อย อีกอีกทีหนึ่งนะครับที่ ที่ แม่เราแม่แสะ เสริมอีกนี้ครับที่แม่เราแม่แสะเนี่ยปล่อยโดยใช้เราติด radio collar นะครับ ก็คือติดตามด้วยวิทยุระบบ วี เอช เอฟ นะครับ สำหรับอีกพื้นที่นะครับที่ปล่อย โดยมีการติดตามใช้ใช้วิทยุก็คือที่ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาวนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นความร่วมมือระหว่างกรมอุทยานกับ มูลนิธิสืบนะครับซึ่ง มูลนิธิสืบก็ได้ มอบอุปกรณ์ให้นะครับซึ่งคราวนี้เป็น Satellite Collar นะครับก็ เบาแรงนะครับเบาแรงเจ้าหน้าที่ในการติดตาม สมัยแม่เรานี่เจ้าหน้าที่ต้องเดินขึ้นดอย นะครับ สองชุด เล็งหาสัญญาณ ทำแผนที่โอเหนื่อยนะครับ มาของหัวหน้าหมูใช้ satellite สบายขึ้นเยอะนะครับดูหน้าคอมอย่างเดียวนะครับแล้วก็แต่ก็มีการตามครับไปนะครับ ประเมิน ประเมินสุขภาพเป็นครั้งคราวนะครับ ก็ ผลผลการติดตามเนี่ยผมจะไม่ลงลึกนะครับก็คิดว่าเดี๋ยว ให้ผู้เกี่ยวข้องนะครับได้ ได้ ได้มาบรรยายได้มานำเสนออีกครั้งนะครับ อันนี้ครับก็คือ เป็นผล การติดตาม โดย satellite ของหัวหน้าหมูนะครับ ที่เราติดวิทยุไปสามตัวนะครับแต่ละตัวก็จะแยกไปอยู่คนละคนละพื้นที่นะครับ ตัวเมียนะครับ ตัวเมียจะใช้พื้นที่มากที่สุดนะครับ ครับก็สำหรับผมนะครับก็ น่าจะ ตรงเวลานะครับ